ต่อไปนี้
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้
เราจะช่วยกัน
เราจะช่วยกัน
ดูแลห้องน้ำจินกับเรนนี่
จินกับเรนนี่
จะเป็นคนทำความสะอาดเอง
จะเป็นคนความทำความ
ขำอะไร
จิน
ล่ะ
That is not daddy. That's a boy that clean up everything.
โอ้โห
ตอนนี้พวกเราคือพนักงานเช็ดกระจกสามคนที่แม่บอกว่า พวกเราต้องเข้าใจเรื่องความสะอาดให้มันมากกว่านี้ ห้องน้ำที่สกปรกเราจะได้เข้าใจว่ามันสกปรกยังไง ถ้าเราทำความสะอาดมันเป็นเราเหนื่อยเป็นพร้อมยังสกปรกจริงๆครับสกปรกจริง
สกปรกแทบจะไม่เห็นหน้าพี่เวงเลย
เดี๋ยวเราจะรีวิวไปด้วยในตัวเลยนะครับ นี่ที่เราใช้คือเขาบอกว่าใช้ดี
ตัวที่พ่อใช้อยู่นะคะก็คือ Look Multi Surface Disinfectant สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคสำหรับพื้นผิวอเนกประสงค์ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งแบคทีเรียและเชื้อรา ใช้กับพื้นผิวต่างๆ โต๊ะทำงาน เครื่องสุขภัณฑ์อุปกรณ์ของเด็ก และที่อยู่ของกรงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ หลังทำความสะอาดพื้นผิวแล้วนะคะ ฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ระยะห่าง 30 เซนติเมตร ฉีดพ่นลงบนพื้นผิวให้เปียกจนทั่วเลย ทิ้งไว้นานประมาณ 10 นาที แล้วเช็ดออกด้วยผ้าชุบน้ำสะอาดนะคะ
เราไม่ได้ทำความสะอาดกระจกมานานมาก
เอาให้ชุ่มเลย
มาช่วยกัน หมุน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 
Wow. Oh my god.
โอ้อุ้ยมาดูสิ
อุ้ย นี่ของเรนนี่ของพี่จิน
มันจะมันจะไม่ทางใสได้เลยครับ เพราะว่าฝุ่นทั้งนั้นเลยแล้วก็แล้วก็ข้างในน่าจะต้องเช็ดด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเช็ดสองฝั่งมันถึงจะปิ๊ง
โอ้ยโสมาก โสมาก โสมาก
มันสกปรกมาก
มากเลยจริง ๆ อือหือ
เอออย่าไปใกล้กล้องเกิน ถึงว่าบางทีเรารู้สึกว่าทำไมบ้านเราหมองจังเลย
เอ๊ะ
มันหมองมากเพราะว่าเราไม่ค่อยเช็ดไง แล้วตอนเนี้ยถ้าเช็ดข้างในน่าจะกิ๊กเลยกิ๊กเลย เดี๋ยวพ่อจะให้กินกระโดดเช็ดนะ เฮ้ยจะได้เหรอ
อยากหน้าด้วย
ได้เหรอเอาหนูเช็ดไปตรงนี้
ข้างบนมันยังไม่ได้เช็ดเลยพี่เหวงมันยังสกปรกอยู่เลย ตรงนี้ด้วยนะ เออ
มันต้องเช็ดจากข้างในอันนั้นน่ะ
โนข้างบนข้างบนเลยข้างบนแบบข้างบนสุดๆเลย เออนั่นแหละเด็กๆเขาก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าที่ข้างบนเหลือก็แต่พ่อค่ะ
อืม
ดูข้างล่างที่เด็กๆเช็ดนะคะ ใสสะอาดมาก แห้งเร็วเห็นไหมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย นี่ดูความเงา เคยดูเรเมลจูลี่คะ
อี
กลิ่นที่ใช้ก็คือ Fresh Floral นะคะ เราให้เขาเช็ดกระจก เขาจะได้รู้ว่าทำไมถึงต้องรักษาความสะอาด เพราะตุ๊กก็เป็นคนเช็ดแล้วตุ๊กรู้สึกเหนื่อย เขาก็ต้องช่วยกันว่าเฮ้ยอย่าทำให้มันสกปรกอะกว่าจะเช็ดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยให้มันสะอาดได้มันเหนื่อย
นี่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง
เออแล้วบางทีอะพี่เหว่งอย่างจีเรนี่อะ
อะไรบนอะไร
มือมันมันอะเอามาแปะกระจกเนี้ย
บน
เป็นลายนิ้วมือเต็มไปหมด
กินหนมอะไรเงี้ย
มือมันก็นู่นน่ะ
เลย
ต้องทำอาหารน่ะ มือมัน
อะไร
ข้างบนเหลือสกปรกไว้เถอะช่างมันเถอะ
ไม่ได้พี่เหว่งข้างบนก็ต้องเช็ด
อ่ะตุ๊กเช็ดดิ
ไม่เอาเช็ดไป
ให้น้อง
ไม่ตุ๊กอะให้พี่เหว่งทำพี่เหว่งจะได้เข้าใจว่าทำไมตุ๊กถึงชอบบ่นว่าเฮ้ยต้องรักษาความสะอาดอย่าให้มันสกปรกเยอะ
เช็ดซ้
บอกก่อนนะ
เพราะทำทีอะมันเหนื่อย
มือล้านะ เข้าห้องน้ำทำอะไรไม่ได้นะตอนเนี้ย
ำมือล้า
มือล้าแล้วนะ
เดี๋ยวจะให้พี่เหว่งทำความสะอาดโซนนี้นะคะ นี่เราสะสมสิ่งสกปรกมาเพื่อพี่เหว่ง
เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะออกไปได้แค่ไหนนะ แต่มันสกปรกจริง จะเอาไง เอาไงก็ว่ามา
อ่ะ
เอ้าไม่ใช่ว่าพี่เหว่งรู้ว่าต้องทำอะไรอยู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ก็จะให้ทำยังไงแต่ทำไม่เป็นเนี่ย
Look Bathroom Cleaner ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำพี่เหว่งก็ฉีดไปตามคราบสกปรกอะค่ะ
นี่เหรอ อุ้ย
ใช่
ฟองฟอดเลยอุ้ยสกปรก
ไหนไหน
ไอ้ตรง
จริง
ไหน
เนี้ยมันสามารถขจัดคราบไอ้พวกแบบไคลสบู่ได้หมดเลยนะ
นี่นี่ดูดู
คราบสกปรกติดแน่นเนี่ยออกหมดเลยเนี่ย มันไม่ทำลายพื้นผิวแล้วก็ร่องยาแนวด้วย
โอ้โหสกปรกมากสกปรกมากทำไมอยู่กันได้ยังไง
ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ขัดแล้วก็ล้างออกค่ะกลิ่นมันฉุนไหมคะ
ไม่ฉุน ไม่แสบจมูก
กลิ่นไม่ได้ฉุนมากแล้วก็
เอาแล้วนี่ถือไว้ทำไมเนี่ย
พี่แบงค์หนึ่งล้างเอาไว้
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ใช้ทำอะไร
บาทรูม
ใช้กระจกเมื่อกี้
อันนี้ใช้กระจกเมื่อกี้
กับใช้สิ่งของลูกบิด
มัน
ส่วนอันนี้อันนี้เอ้ย
ถูกถูกถูก เช็ดสุขภัณฑ์ได้หมดเลยค่ะ
ฉีดเลยนะ
ฉีดเลยค่ะ พี่เบ่งเปิดโอ้ my god
ว้าเหลือครับคราบเหลืองเหลืองๆ
เออ เปิดฝาแล้วก็ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวจะลองขัดดูเนี่ย เกิดมาไม่เคยล้างโถส้วมเลยบอกตรง
จริงป่ะ
นี่ครั้งแรกเลย นี่สะอาดเอี่ยมหูจริง เฮ้ยมันออกจริงด้วย เอ้ย ตรงยาแนวออกหมดเลย นี่ขาวเลยเห็นไหมครับ อุ้ยออกแฮะ ออกมาเป็นย่อนๆเลยเห็นปะ
อุ้ย
เนี่ย มันเป็นคราบเกิดกลางไง ตรงนี้คือคราบของความสกปรกทั้งหลาย
อืมหลุดหลุดขำอะไร
จริง
ล่ะ
หนูต้องช่วยพ่อดูแลความสะอาดนะ ไม่งั้นมันสกปรกมันแน่นแล้วมันเอาออกยากเข้าใจเปล่าลูก โอเคจริงป่ะเนี่ย
สิ
Wow so proud of you daddy พ่อเหนื่อยไหม
สัญญาเลยนะ ทุกคน ต่อไปต้องช่วยกันดูแลห้องน้ำนะ ถ้าไม่งั้นคราวหน้าเป็นหน้าที่ของหนูแล้วนะ โอเคเปล่า
Okay.
ขอพ่อล้างแล้วพ่อจะล้างจริงจังแล้ว
เฮ้ยมันดูสะอาดขึ้นจริง
แม่รู้ภูมิใจมาก
เออสะอาดขึ้นจริงค่ะ
เอาจริงนะ เดี๋ยวเราจะได้แค่เลเวลหนึ่งก่อน เพราะว่ามันเยอะล้างแล้ว ว้าว นี่คือสิ่งที่ตกใจของคนที่ไม่ค่อยล้างห้องน้ำนะ คนที่ล้างห้องน้ำเขารู้สึกปกติ แต่เราว้าวเลยนะเรนนี่มันสะอาดยัง ความภูมิใจ เกิดมา 40 ปีไม่เคยเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ชอบชอบขอบคุณนะคะไปแล้ว
เฮ้ย แม่ไปละ
สุดยอดพ่อบ้านจริง
ดูความแตกต่างชัดเจนมาก
สำรวจซิสำรวจเป็นไง
So what? Super White. That is not daddy. That's a boy that clean up everything.
เอาหัวไปโค้งแล้ว Did you see Daddy cleaning the bathroom?
Yes.
See how tired he is? He must be really tired right now.
Mm-hmm. You too.
From now on, you guys gonna help us clean the house, clean the bathroom.
ผลงานของพ่อพรีเมียมมาก ผู้ชายผมเข้าใจแล้วสำหรับคนที่ต้องทำความสะอาด ทุกคนยืนนิ่งตามพ่อ ยืนนิ่งตามพ่อ นี่นะเราจะปฏิญาณต่อไปนี้
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้
เราจะช่วยกัน
เราจะช่วยกัน
ดูแลห้องน้ำ
ดูแลห้องน้ำ
อย่างดี
อย่างดี
ไม่ให้สกปรก
ไม่ให้สกปรก
จนเกินไป
จนเกินไป
ถ้าสกปรก
ถ้าสกปรก
จินกับเรนนี่
กินกับเลนี่
จะเป็นคนทำความสะอาดเอง
จะเป็นคนความทำความ จะเป็นคนทำความสะอาดเอง
ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ลุกนะคะ สามารถซื้อได้ที่ Lion Shop Online มีโค้ดส่วนลดมาแจก สามารถดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณ
ใหม่มากห้องน้ำสุดยอด